สวัสดีค่ะ หนูเป็นแมวตัวเมียนะคะ หนูถูกปล่อยทิ้ง มีคนเอาหนูมาปล่อยทิ้งหลายวันแล้ว หนูมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่พี่ๆไล่หนู หนูก็ไม่กล้ามาอีก หนูหิวหนูก็เพิ่งออกมาวันนี้ ช่วยกันตั้งชื่อให้หนูด้วยค่ะ ให้หนูชื่ออะไรดีเนาะน้องอะไรนะ อะเงี้ยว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  อะเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวออกมาให้จับหน่อยจ๋าอืม อาลูบหัวให้ เงี้ยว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  ลายเดียวกันกับพี่แยมแยมเลย
ชอบพูดเบาๆจ้ะ
อืมลายเดียวกันกับพี่แยมแยมแต่สีจะจืดกว่าพี่แยมแยมหน่อยนึงออกเหลืองกว่า
ลูบหัวแล้วก็
พี่แยมแยมจะดำกว่า
จับเขาแล้วเมื่อเช้า
แล้วหนูชื่ออะไรเนาะจะให้หนูชื่อน้องอะไรดีนะ
ใบบุญ
ช่วยกันตั้งชื่อเข้ามาให้น้องด้วยนะคะ จะให้น้องชื่อยังไงดีสงสัยจะอยู่บ้านหลังนี้แหละ ลูกหลานชิมาคำมาคูนอยู่นี่บ่ลูกชิมาพาแม่ถือรางวัลที่หนึ่งบ่ลูก ไหนถ้าจะให้แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอาจุบมือแม่ชี้ เฉย หนูจะมาให้โชคเหรอลูก หืม ไปไหนไปไหนมานี่ก่อน ไหนหนูจะมาให้โชคเหรอคะ ในขอมือเป็นไหม ในขอมือหน่อยทำอะไรเป็นบ้างเอาอะไรขาวๆอยู่ที่มือนี่นะ รูปหัวใจไหม
ถุงมือ
อะขอมือหน่อยลูก
ถุงเท้ามัน ถุงเท้ามัน
ขอมือหน่อยค่ะโอ้ให้เล่นด้วยอยู่
ให้เล่นอยู่
ไม่ดุ ไม่ดุไม่ดุ
เมื่อเช้านี้ก็เล่นด้วยกันนั่นแหละ
หนูไม่ดุเลยหนูใจดีเอาไปไหนไปไหนมาเร็ว
มานี่มา
มาก่อนมาก่อนถ่ายก่อนมาเร็ว
มาเร็ว มาหาปู่มา
อาจืบหนึ่งสองสาม
ให้เล่นด้วยอยู่
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จบก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามน้องด้วยนะคะส่งชื่อเข้ามาให้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ